มาเตอะมาเตอะมาเรป้าสวนเราเด้ วันนี้เครถเครื่องไปเรป้าสวนกับหลานสาวสองแซบ บรรยากาศทางไปสวนก็จะเขียวๆแบบนี้ อากาศดีมาก มาถึงแล้วจ้าสวนของเรา กินอะไรก็ปลูกอันนั้น เป็นสวนผสมผสานมีทั้งลองกองทุเรียนมังคุด เงาะสตอ ผักสวนครัว แล้วก็มีคลองเล็กๆผ่าตรงกลาง เป็นแหล่งน้ำชั้นดีให้กับพืชผักของเรา น้ำใสไหลเย็นชื่นใจ แค่เอาเท้าจุ่มก็ฟินแล้ว ดูสิไหลเหมือนน้ำตกเลย แวบมาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ซะหน่อย เริ่มโตแล้วนะ นานๆกลับบ้านที มาเห็นการเติบโตของต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ชื่นใจ ทั้งส้มโชกุน มะนาว มะยงชิด แล้วก็มะม่วง ที่เห็นเป็นแถวๆเนี้ยเป็นต้นบอนนะจ๊ะ เอามาแกงส้ม ร้อยเจ้าวาด สองลิงแสบเห็นน้ำแล้วทนไม่ไหว กระโดดลงเล่นน้ำ เล่นกันสนุกสนานใหญ่เลย เห็นแล้วคิดถึงตอนเด็กค่ะ ไม่มีอะไรให้คิดเยอะ ชีวิตไม่วุ่นวายดี หนักสุดก็แค่โดนตี ตื่นมาพรุ่งนี้ก็ลืม ส่วนเราตอนนี้ก็ได้แค่นั่งมองพวกเขาสนุก แล้วก็ผ่อนคลายไปด้วย เชื่อไหมคะว่าแค่ร่างกายได้สัมผัสดิน สัมผัสหญ้า สัมผัสน้ำเย็น มันเป็นความสุขง่ายๆ ที่วิเศษ และหาซื้อไม่ได้จากที่ไหนเลย นอกจากบ้านเรา ลืมความวุ่นวายในเมืองใหญ่ไปเลยค่ะ แดดร่อมลมตอกได้เวลาหลอบเรินแล้วแหละ ตลอดเส้นทางกลับบ้านเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านๆที่บ้านของเรา แวะมาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ